นิดนึงยูเทิร์นไกลหน่อยในช่วงนี้ ครับ คือผมเสนอแนวคิด
ตรงนี้
ถ้าเอาป้ายออกเนี่ยผมขอทาเส้นหยดสักใหญ่ๆหน่อย ทาเส้นหยดใหญ่ๆหน่อย
ต้องเลยครับ เพราะจริงๆแล้ว
ชั่วคราวเป็นเส้นหยดใหญ่ๆแล้ว
คือ ผม ถ้าอันนี้ตรงนี้มันใช้งบประมาณถูกไหมครับตีเป็นเส้นสีขาวเนี่ยครับจากตรงกลางเป็นทุกคนนะครับ ทุกคนคนขับรถเนี่ยผมเชื่อว่าเรามองไป มันเป็นการทดลองใช้ไงครับแล้วก็เหมือนกับให้คนในพื้นที่ก็ได้รับรู้ว่า เฮ้ยคุณทดลองใช้อย่างนี้ก่อนนะแผงทางทดลองใช้พวกเราก็จะได้รับรู้ก็ยังทำใจได้ง่ายกว่า ตรงนี้นะครับประชาสัมพันธ์ได้อย่างหนึ่งผมเสนอทางเทศบาลนะครับขอโทษนะแม้กระทั่ง รีสอร์ทนะฮะโฮมสเตย์อะไรต่างๆเนี่ยอยากให้ประชาสัมพันธ์เส้นครับ ทุกคนบางทีถ้าเกิดเราประชาสัมพันธ์ให้กับนักท่องเที่ยวที่ไฟแดงก็คือการจะออกสุขุมวิทไปวิทได้หลายๆทางเนี่ยผมเชื่อว่าก็จะทำให้กับ การจราจรก็ดูความเหมาะสมก็ได้ครับแต่ผมเชื่อว่ามันปรับเวลาได้ในการทดลองใช้นะฮะแล้วก็ตรงป้ายที่ว่าหยุดรอสัญญาณไฟเนี่ยเอาป้ายขอบคุณครับ
โอเคครับ แล้วผม ขอตอบ
ผมบอกว่า
ครับท่านมีอะไรครับผอ.เทคนิคมีอะไรกับทางหลวงก็
ขออนุญาตนิดนึงค่ะ เพราะว่าถ้าเวลาเร่งด่วนเนี่ยโอเค
โอ้ประเด็นเดียวกันนะครับเดี๋ยวโอเค จุดไหนครับจุดไหน
ให้ท่านปรับมาแค่2 นาทีพอที่ไม่ใช่เวลาเร่งด่วนนะคะเพราะว่ากลางวันทางตรงจะไม่ค่อยมีรถวิ่งเลยค่ะ
รับทราบปัญหาครับผม
ทำแล้ว แล้วสองจุดนี้ทำไมจะทำไม่ได้ในเมื่อเป็นความต้องการของประชาชน ที่เสียภาษีมาเป็นเงินเดือนให้เรา รับรองครับทำได้หมดก็ขอพูดถึงเรื่องที่ท่านสส
ในส่วนของสะพานลอยแล้วก็ศาลาของท่านผอ.เอาสักหน่อยครับถามเลยครับ
เดิมศาลามีค่ะ ศาลามีค่ะเพราะว่าตกลงกันครั้งแรกคือศาลาฝั่งตรงข้ามไม่สร้างที่เดิมค่ะแต่ตอนนี้คือศาลาไม่ได้สร้างนะคะอันนี้ส่วนที่หนึ่งส่วนได้ตามถูกว่าตามใคร
ทางหลวงก่อนว่าปิดจริงไหม ทางหลวงก่อนครับ ทางหลวงครับเชิญครับเพราะว่า
คาดเดาได้อย่างที่ท่านรองตอบเขาออกแบบตาม เดิม ที่มีท่อคอสอยู่
อย่างนี้มันก็ไม่เท่ากับว่าเราก็ทำงบไปแล้วก็สูญเปล่าคะ ถ้าอย่างนั้นแบบมันก็เหมือนแบบ
มาครับข้อสรุปเป็นไงบ้างครับเบื้องต้น
สวัสดีครับผมดรเอนะครับธีระเผือกประพันธ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 10 จังหวัดชลบุรีครับอำเภอสัตหีบครับก็ได้รับการร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนตำบลบางเสร่แล้วก็บริเวณใกล้เคียงนะครับ เรื่องความเดือดร้อนและความไม่ปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนบริเวณสามแยก ไฟแดงบางเสร่แล้วก็ลงไปถึงเลยไปถึงศูนย์ฝึกทหารใหม่ในพื้นที่ตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบของเรานะครับพี่น้องประชาชนก็ร้องเรียนมาว่าขอเป็นสัญญาณไฟแดงได้ไหมเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะครับ เราก็ได้ประสานทาง แขวงทางหลวงชลบุรีที่2นะครับร่วมกับทางท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเสร่ก็ เราก็อยากให้แขวงทางหลวงชลบุรีที่2เนี่ยทำสัญญาณไฟให้เป็นไฟแดงเหมือนกับทางที่อื่นเพื่อลดความปลอดภัยนะครับทางแขวงทางหลวงชลบุรี2ก็ยินดีที่จะปรับให้เพื่อคลายความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนตำบลเสร่และอำเภอสัตหีบครับต้องขอบคุณทางแขวงทางหลวงแล้วก็กระทรวงคมนาคมด้วยครับขอบคุณครับ ได้ครับเอาละครับผมพอดีมี ต้องเข้ารัฐสภาครับไปคุยกับกรมชลประทานต่อครับ โอเค